เหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหายากเป็นเหรียญกระสาบสีเงินที่ผลิตออกมาเยอะแต่ทำไมถึงหายากเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสมเหรียญเก่าเหรียญหายาก วันนี้พี่จอยพาเพื่อนๆมาชมเหรียญสองบาทสีเงินกันบ้างนะคะ วันนี้พี่จอยโชคดีนะคะ พบเจอเงินทอน พลิกดูด้านหลังก็จะเจอพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเป็นเหรียญสองบาทสีเงินที่ติดอันดับที่แปดเหรียญหายากนะคะ หายากมากๆถึงแม้จะติดอันดับอ่าลำดับที่แปด แต่ว่าพบเจอได้น้อยมาก เราจะพบเจอปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สี่สิบเก้า มากกว่านะคะ เพราะว่าเหรียญสองบาทสี อ่าเงินปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงแม้ว่าจะผลิตออกมาเยอะผลิตออกมาถึง สองร้อยสามสิบสองล้านหนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยเหรียญนะคะ แต่ว่าเอาออกมาอ่าหมุนเวียนไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะเพราะฉะนั้นถึงหายาก เพราะว่ามีปัญหาในการที่พ่อค้าแม่ค้าอ่าใช้ก็จะมีปัญหาเขาถึงเอาเมจินะคะ เอาปากกาเมจิมาแต้มไว้ว่าเป็นเหรียญสองบาท เพราะว่ามีความใกล้เคียงกับเหรียญหนึ่งบาทมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเปลี่ยนมาใช้เป็นเหรียญสีทองนะคะ เพื่อที่พ่อค้าแม่ค้าจะได้ไม่สับสนนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นเหรียญที่มีความสวยงามมากๆ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นอ่าวัดสระเกศนะคะ เป็นบรรพตของวัดสระเกศ แล้วก็ที่เราเรียกวัดภูเขาทองนะคะ วันที่ประกาศใช้ก็ สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราคาหน้าเหรียญก็อยู่ที่ สอง บาทนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักก็อยู่ สี่จุดสี่ กรัมนะคะ ก็จะเป็นประเภทหมุนเวียนนะคะ เพื่อนๆพบเจอเก็บได้เก็บเลยอาจจะโชคดีนะคะ ลองหัดพลิกดูด้านหลังนะคะ พบเจอเหรียญพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ สีเงินนะคะ เหรียญสองบาทเก็บเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ มีการซื้อขายกันของนักสะสมก็อยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะคะ ถ้าผ่านใช้งานก็อยู่ที่ ยี่สิบ บาทถึง สามสิบ บาทเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันสำหรับ สอง บาทแบบนี้พบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ การสะสมก็คือการออม เราออมวันนี้เราก็มีกินมีใช้ในวันข้างหน้า เราออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต หรือว่าเราจะออมวันนี้เพื่อต่อยอดทำกำไร ใน วันข้างหน้าก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะว่าเหรียญสองบาทเล็กๆแบบนี้อาจจะมี ราคาเป็นพันเป็นหมื่นก็อาจจะเป็นได้ในอนาคตนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับแล้วก็หายากมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าเจอกันคลิปหน้าจ้า วันนี้สวัสดีค่ะ